สำหรับเพื่อนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ตอนนี้นะครับช่องของเรามีการสมัครสมาชิกแล้วนะผมเริ่มต้นห้าสิบบาทนะครับ สวัสดีครับคุณแม่เกมเมอร์ ฮะอะไรนะ
รอบนี้เอาห้าห้าไหม
ห้าห้าคือสร้างห้องห้าห้าเหรอ
ห้าต่อห้าในหมดนี้แหละ
คนมันไม่พอสิ อินหายอินไปกินข้าวเปล่า หรือรอเชิญ อินรอเชิญเหรอ อินไม่ตอบ อินงอนเหรอเดี๋ยวนี้อินชอบงอนเรานะ เราไม่รู้จะง้ออินยังไงแล้วนะเราใช้นิ้วก้อยง้ออินก็ไม่สนใจ เดี๋ยวสักพักก็ใช้นิ้วอื่นง้อนะเฮ้ยสรุปไม่มีใครมาไหมเนี่ยไม่มีใครมาเดี๋ยวกูจะไปสร้างห้องเป็นปกติกันแล้วนะ หมดเคซี่
เฮ้ย
skill นะกูจะไปแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ
เดี๋ยวกูเองกูเอง
อยู่ข้างล่างไหมอ่ะอ้าวโอเค
กูเองกูเองกูเอง
เอาไอ้เหี้ยอะไรกันวะ
เขาบอกให้รอด้วยอ่ะ เขาจะมีคนมีเพื่อนมาอีกเปล่า
อะไร
อะไรอ่ะ
ทัด
ทัดทัด
ทัดคือ
ทัด ทักทัดหรือทัก ทักใช่ไหม
ใครจะเปิดอันนี้ระวังนะตู้เนี่ย
ได้เดี๋ยวผมจะระวัง
ร่วงนะแม่ต้องซื้อตู้แบบนี้สักอันอ่ะ จะได้ซื้อตั้งสามพันนะ
ไก่ ไก่กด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 เลยกดเลย
เออกูขอโทษ
อุ๊ย แม่หนูอลิส
กูได้หนึ่ง
เฮ้ยเอาวะ
เออกูคนนี้แหละ
บินวะ
สตาร์นี่เป็นผู้หญิงผู้ชายวะ
ไปเป็นผู้หญิง
โคตรเกย์อ่ะ
บิงกระบู ฮัด เดี๋ยวอาเดดูซีเคทเฮ้ยมันได้โล่ถาวรนี่หว่า นี่ต้องเพิ่มโล่ถาวร เฮ้ยเอาวะโยนแม่ง <laughs> เฮ้ยกูคงต้องไปเอ้ยแล้วนี่อะไรวะเนี่ยใครเดี๋ยวไอ้เหี้ยระบบสุริยะเหรอ
ระบบสุริยะหรือ solar system รายเรียงเต็มไปด้วยดาวฤกษ์
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย ว้าว
เดินกลับเลย
ว้าว ว้าว
เฮ้ยมึงโดนเมดิเอ้ยมึงโดนน้องนิ่มเตะตา
ว้าวอลิสไม่ควรอยู่คนเดียว
โอ้โห
อลิสไม่ควรอยู่คนเดียวจริงๆด้วยอลิสกลัว กลัวทุกอย่างเลยกูตอนเนี้ยอลิสกลัวกลัว วาง ไปแล้วกูกูมาอยู่แล้วตรงเนี้ย ยี่ฮี เฮ้ยบินวะ โอ้
พี่ไม่เห็นขึ้นเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยบินอลิสจะปล่อยให้แม่มึงตายเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมังกร
เออ วางไปที่หัว
สโลดาว ไม่ตาย
Our middle lane tower
ห่ำมาก ไม่ตายได้ไง
แล้วมีประโปยเปลี่ยนที่อะไรแบบนี้วะ
น้องไม่ตายได้ไงเฮ้ยเหี้ยแม่งตาย ไอ้เหี้ยกูแค่เดินเช็คป่าเฉยตกใจหมดอลิสจะปล่อย
เอาบินแล้วเอาเอาอยู่ดีก็บินเอา
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอา เอาอะไรวะ มาไวจบไวคืออะไรวะได้ป้อมล่างแล้วอลิสจะดูซาต้าบินขึ้นด้วยและจะโดนฟอร์เรนลำแถวๆนั้น
จะมาแข่งกู
เอาไม่มีวะเอาเฮียโดน <laughs> เฮีย โดนลำคนอื่นแทนนะอลิสมาแล้วอลิสอลิสตี้ slow down เฮ้ยอลิสเฮ้ย
มัน
อ้าว
ดูบลิลี่เตะตายเลย
เมโลดี้เหี้ยอะไรน้องนิ่มไม่ใช่เหรอ
เออน้องนิ่มไม่ละ
อลิสจะไม่ทนแล้วอลิสจะกดออกเกมแล้ว เอ เอฟ เค โอเคไม่ได้แปลว่า
กูบินไม่ขึ้นกูบินไม่ขึ้นกูบินไม่ขึ้น
กูคงไม่ได้โดนรังเกียจคนเดียวแล้วล่ะ อะไรคือโดน
กูบินไม่ขึ้นอีกแล้วกูบินไม่ขึ้นอีกแล้วกูบินไม่ขึ้นอีกแล้ว
อะอะอะไรคือกูโดนเตะทีเดียวตาย คืออะไร
มันอยู่ไกลวะ
กาชา
โอ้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  ไอ้เหี้ยมังกร มังกรพังงะ
มังกรพังงาดโลซันเดี๋ยวมีคนจะฟิกมาเตะกู ไม่ไม่ได้เตะกูได้ไอ้เหี้ย
นั่นไงจริงด้วย
หลบ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
โคตรแรง
อ้าว
ฟิงออก ฟิงออกไม่ทันด้วยเมื่อกี้ แรงจัด
ไอ้เหี้ย
น้องบอกบอกน้องนี่บอกอ่อนๆให้มึงดิ
อ่อนๆเดี๋ยวเขาแข่งให้อีกกับ มิสเตอร์บีทระวังมิสเตอร์บีทไก่มิสเตอร์บีท
กูไม่อยู่แล้ว
มิสเตอร์บีทลำมิสเตอร์บีทลำไก่ระวังมิสเตอร์บีทลำ
หน้าตามันมีตะบีขนาดนั้นเลยวะ
<laughs>
คนเลยหน้าตามันมีตะบี
ไม่กูอ่านชื่อ
อ๋อเหรอ
มิสเตอร์บีทอลิซูซูอลิจะตายแล้วแม่
เออแล้ว ตั้งชื่อเหมือนมิสเตอร์บีเลยไอ้เหี้ย
อลิจะตายแล้วแม่อลิโดนนักเตะแข้งสายฟ้าเตะคอหัก เฮ้ยเฮ้ยนักเตะแข้งสายฟ้า อะไรไม่รู้ปาไปก่อน ระแวงหมดทุกที่อะตอนเนี้ยปา ไม่มีใคร เฮ้ยโดนโดนลำโดนมิดโดนมิสเตอร์บีทลำ
เฮ้ย เฮ้ยเอาเรียบร้อย มิสเตอร์บีกูไปแล้ว
slow down เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูจะได้ item สุดมหากาฬแล้วเว้ย รู้จักว่า item มหากาฬ ไก่ระวัง โดนยิงขี้แตกนะ เอาวะเอาวะบิน
กูไปไหน
ไม่ถึง เราอาจจะเล่นไปถึงยัน God Slayer เลยก็ได้นะไก่ <laughs> เฮ้ย
กูเดิน
มิมิสเตอร์บีท
กูเดินมานี่เลย
มิสเตอร์บีท เฮ้ย เฮ้ย slow down อ้าว เอาไก่นอนตายแล้วเหรอ
อืมกูเข้าไปในกูเข้าของกูข้างในเลย ดูศพกับกูกับศพกับมึงเนี่ยโคตรห่างกันอะ
มันคือพลังแห่งอลิสพี่กำลังจะเกิดแล้วน้อง แล้วพี่มาแล้วน้อง เฮ้ยเอาวะมิสเตอร์บีท มิสเตอร์บีทเล่น ROV มิสเตอร์บีทปาใส่มิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีทลำมิสเตอร์บีท มิสเตอร์บีทอ้าว
ว่าทำไมมันแรงอย่างวะ
ไปแล้วนาตยาสู้ๆ เฮ้ย เฮ้ย flicker ก็มาไวเกิน
โอ้ยเกือบ ถ้าทุเรียนตายคือความหวังสุดท้ายแล้วเว้ย
อ๋อ
อ๋อ
โดน มิสเตอร์บีทโดนระบบสุริยาฆ่าวะ ไก่บินโชว์ดิ เนบิวล่า Chaos Breaker Dragon เฮ้ย
ไอ้กูแย่ไอ้กูแย่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย กำลังไปอลิสมา
กูขอร้องกูขอร้อง
save อลิสมา save อลิส save อลิสฆ่าไม่ได้อลิสต้องการอลิสต้องการปลาดาวกระจาย และอลิส slow down อ้าวมิสเตอร์บีทกู <laughs> กูนึกว่าจะไอ้นี่ไม่ได้เฮ้ยเอา
อยู่ดีเราก็ได้เปรียบ
เดี๋ยวได้เปรียบเหรอ
ไปมึงจัดมึงถ้ามึงจัดการเอมิลี่ได้มึงจะได้เปรียบกันทันทีเว้ย
เฮ้ยเอาว่ะจริงกูเชื่ออันเนี้ย เรื่องนี้กูเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
<laughs> ลุม ทำไมเรื่องเยอะจังวะไก่เรื่องเยอะกว่ากูอีกนะเฮ้ย
กูกูกูคอยมา
เชี่ยวออกต้อย
บินเลย
เฮ้ย เอาวะ
เฮ้ยกูแย่ละ
ยังยังไม่แย่ ยัง
เป๊ะไม่มีไม่มีใครมา เฮ้ยมาที่ไหนกันเลย
เฮ้ยเหี้ยอลิโป
ไอ้ยาฟิงมาฉีดเลยเนี่ย
ถอยหน่อยอยากตบอีกเตี้ย <laughs> อย่าว่าน้องอลิสจะแอบและให้ทุกคนหานะ เฮ้ยมีคนอยู่ในนั้น เฮ้ย
โอ้ยฟิงมานี่เลย
ไอ้เหี้ยตายเลย เอา เอา เอ้าอะไรวะเอ้าเอ้า
โอ้ยแรง
เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นน้องแช่แข็งเลยสัตว์
กูกลัวมันบินไม่ขึ้นกูเลยรีบแช่ไว้ก่อน เอ้ยไม่มาแล้วเป้
อลิสอลิส
มึงอาจจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อลิส
ออกมา
อลิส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 
ไม่ใช่แล้ว แล้วน้องนิ่มคือจะฆ่ามึงให้ได้เลยอะ อาฆาตแค้นที่ผ่านเลย
อลิสจะไปแอบแล้วให้ทุกคนหา
น่ากลัว
ไปเราไปบุกกันดีกว่า
ไม่กล้าเล่นเกมอะ
จะเอ๋ไปดีจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย เอ้า ไม่ใช่เอามาแรงไงวะมันไม่น่าแรงนั่นเลยนะ
อลิสจะไปแอบแล้วทุกคนหานะกำหมัดแล้วปล่อยตด กำตดแล้วแล้วไอ้ตดออกมาแล้วกำไว้ที่มือแล้วก็พ่นใส่หน้าก็ได้นะน่าจะมี damage เยอะที่สุดแล้วล่ะ เอาว่า protect ซาต้า เฮ้ยมิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีท มิสเตอร์บีท มิสเตอร์บีทผมรักคุณผมจะเรียกคุณว่ามิสเตอร์บีท
รู้มึง กูรู้มึงสู้ได้
มิสเตอร์บีทผมเรียกคุณมิสเตอร์บีทแล้วคุณเอามาให้เลยสองร้อยดอลลาร์ให้กับผมเดี๋ยวนี้ เพราะผมเรียกคุณแล้วว่ามิสเตอร์บีท
ไอ้พวกนางเงินเลยแบบ
อลาผมให้คุณหนึ่งหมื่นเหรียญในการเรียกผมว่า Mr.Beast
เฮ้ยมันข้างหลังเฮ้ย ไม่ไม่มีนะกูหลอน
อาลิสจะไปแอบ
มันน่าจะหลอนเอง
เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้บังบังโอ้ยเหี้ยแรงยังวะ
เลิกเลิกเลยเลิกบังประเด็นนี้
เอาคีบหมด คีบหมดไก่คีบหมดไก่คีบหมด แต่ดาร์กกำลังมาแดกดาร์กกำลังมาดาร์ก
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว โอ้ว่าแล้วจะมาทีมมันเติมมามั้ง
รอเราไม่มี carry นะอลิสไม่สามารถเป็น carry ให้กับทุกคนได้นะ
ไปทางหลัง
เฮ้ยข้างหลัง อ้าอลิสตาย โอ้ไอ้ยาฟอร์เรนเดินโคตร slow
เอมิลี่จะเกิดแล้วจะให้เอมิลี่เกิด
เอา
อ้าว
<laughs>
ยังไม่ทันได้บินเลยกู
ผมจะเรียกชื่อคุณมิสเตอร์บีทแล้วคุณก็โอนเงินมาให้ผมสองร้อยดอลลาร์นะครับมิสเตอร์บีท
อาจจะแบบไปหยุดบ้านกัน
<laughs>
Mister B six thousand, yeah, you know his name. He changed it once or twice, but I think it's here to stay. His thumbnails, well, they're made in paint, but if you ask me, I think they're kinda quaint. Mister B six thousand, oh, oh, Mister B six thousand, oh.